จะพาไปออกกำลังกายครับ เช้านี้ก็ตี 5 ครึ่งครับ ว่า สภ.เวียงเก่า สว่างนะครับ แจ้งสว่าง ตี 5 ครึ่ง แปลกเหมือนกันนะ ตี 5 ครึ่งของทุกวันนี้มันสว่างจ้าเลยครับ ดูท่ามีหมอกนะ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืน เราไปดูบรรยากาศ มีหมอก มีหมอกกับฝนตก เช้านี้ก็เริ่มมีหมอกแล้ว ฟ้าก็ดูดีนะ ฟ้าก็ดูดีอยู่ มีหมอก มีหมอก นก เนี่ย นกอะไรนะ นกไอ้นั่นเนี่ย เนี่ย นกที่มีเขาทำไว้ มีรังเนี่ย รังนกนะ ที่มันเป็นรังนกนะครับ นกนี่แหละ อยู่โรงพัก สภ.เวียงเก่าก็มี นะ เยอะเยอะ นกนางแอ่น นางแอ่นที่ทำ ที่มีรัง เป็นรังนกอะนะ โอ้โห บรรยากาศดีๆ ครับนะ เนี่ยเว้ย อ้าว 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 หนุมานคลุกฝุ่นแล้วเว้ย แต่เช้าแล้วเว้ย ไปดิ ใกล้บ่ได้เว้ยคน โอ้ ละไปละ ไป โอเค อำเภอเวียงเก่าครับ การอำเภอเวียงเก่าติดกันครับ นี่ครับ สภ.เวียงเก่า โอ้โห อาจารย์มาแล้ว ไปละ วิ่งอายุ 65 ปีแล้วครับ วิ่งวันละ 10 กิโลครับ วันละ 10 โล เราเป็นนักวิ่งแข่งทั่วประเทศครับ มีงานแข่งที่ไหนแกจะไปหมด แกชอบการวิ่ง งานการกุศล ไปวิ่งเนี่ยถามแกไม่ได้เงินหรอก นะ ได้แต่ถ้วย แต่การไปวิ่งต้องเสียตังค์นะครับ เสียเงิน เสียเงินไปวิ่ง เสียรถ ค่าน้ำมันรถอะไรไป ต้องสอบถาม แล้วเป็นคนชอบจริงๆ ครับ ชอบจริงๆ ชอบการกุศล วิ่งการกุศลนั่นแหละ ต้องไปซื้อบัตรวิ่งนะครับ ใช่ว่านักล่า ล่าถ้วย ถ้วยรางวัล แกจะวิ่งเกียรติร่าง วิ่งทุกวัน รอบสระนี้นะครับ ที่ผมวิ่งเนี่ย รอบเนี้ย รอบสระเนี่ย วันหนึ่ง รอบหนึ่งก็ 4 กิโล แกจะวิ่งที่นี่สองรอบ แล้ววิ่งกลับบ้านอีก 6 กิโล จากนี่ไปถึงบ้านแก 8 กับ 6 ก็เป็น 14 กิโล นี่ครับบรรยากาศรอบสระ ผมวิ่งทุกวันแหละนี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะพาไปวิ่งสักรอบนะครับ โอเคครับ ไปวิ่งกัน รอบจากนี้รอบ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  โอเค โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย หนึ่งรอบ สนามกลับเข้า โอเคครับ